5 ข้อเท่านั้นให้มันรักษาชีวิตรุ่งการงานเจริญ ปิดประตูนรก สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันทางช่องไลสาระกันอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ5ข้อเท่านั้นให้มันรักษาชีวิตรุ่งการงานเจริญปิดประตูนรกท่านผู้ฟังครับชีวิตนี้น้อยนักไม่นานนักจะถมทับด้วยแผ่นดินทุกครั้งของการทำบุญโดยธรรมเนียมพอถึงวันพระจะมีการสมาทานรักษาศีลตามแต่สติปัญญาความภาคเพียร รักษาศีลห้าบ้างศีลแปดบ้างการถือศีล ไม่ควรถือในวันพระเท่านั้นควรถือทุกวันทุกเวลาเลยไม่จำเป็นต้องสมาทานก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาวัดเพราะการมีศีลไม่ได้อยู่ที่การสมาทานแต่อยู่ที่การรักษาถ้ารู้ว่าศีลมีอะไรบ้างก็เพียงตั้งสติว่าวันนี้หรือตลอดไป จะรักษาศีล เช่นศีลห้าทำความเข้าใจ กับตัวเองว่าต่อไปนี้จะละเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดปดมดเท็จเสพสุรายาเมา ก็มีศีลแล้วไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เวลาใด ไม่ต้องรอวันพระรอการสมาทานรอพระเป็นผู้ให้ศีลก่อนเพราะเป็นเพียงพิธีกรรมเท่านั้นเองเป็นการตอกย้ำความเข้าใจ เป็นสักขีพยานแต่ถ้า เห็นคุณค่าของศีลธรรมก็สามารถรักษาได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ศีลนั้นมีอยู่3ลักษณะคือ 1. สมาทานศีลอย่างที่พวกเราได้เปล่งวาจา ว่าจะรักษาศีลห้าโดยมีพระภิกษุเป็นผู้กล่าวนำเป็นสักขีพยาน 2. วิรัตศีลมีเจตนาความตั้งใจ จะรักษาศีล ก็ตั้งใจ อธิษฐานภายในใจ ไม่ต้องมาวัด ไม่ต้องมีพระเป็นสักขีพยาน เพราะไม่มีเวลามาวัด ก็ยังรักษาศีลได้ เพราะศีลอยู่ที่กาย วาจาใจ ออกมาจากใจ สู่กายและวาจา ถ้ามีสติเฝ้าดูใจ เวลาคิดอะไร ถ้ารู้ว่าผิดศีลก็ระงับเสีย ถ้ารู้ว่าจะพูดโกหกก็ไม่พูดเสีย ให้เปลี่ยนไปพูดเรื่องอื่น เรื่องดินฟ้าอากาศ พูดเรื่องอะไรก็ได้ เมื่อไม่อยากจะพูดปด ข้อสำคัญ ขอให้มีสติรู้อยู่ว่ากำลังจะพูดอะไร ถ้าจะพูดปด ก็อย่าไปพูด เท่านี้ก็รักษาศีลได้แล้ว เช่นเดียวกันกับการกระทำ ถ้าเกิดความโกรธ อยากจะฆ่าผู้อื่น ก็ต้องระงับ เพราะเป็นการทำผิดศีล 3. อริยศีล เป็นศีลของพระอริยเจ้า ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป เพราะมีสติปัญญา มีดวงตาเห็นธรรม ท่านที่สำเร็จโสดาบันขึ้นไป จะมีความตระหนักว่าการทำผิดศีลเป็นการสร้างความเสียหายให้กับตนเองและผู้อื่น ไม่ว่าจะมีใครรู้หรือไม่ก็ตาม ทำไปแล้ว ผลจะปรากฏขึ้นมาในใจทันที จะมีความไม่สบายอกไม่สบายใจ ตายไปก็ต้องไปอบาย เช่น เดรัจฉาน หรือนรก เป็นสิ่งที่พระอริยเจ้าทุกรูปจะรู้ จะปฏิบัติเห็น จะไม่กล้าทำผิดศีล เพราะเป็นโทษมากกว่าเป็นคุณ เสียมากกว่าได้ เพราะได้ปฏิบัติจนมีดวงตาเห็นธรรม เห็นแล้วว่าคนเราจะดีหรือชั่ว จะสูงจะต่ำ จะสุขจะทุกข์ อยู่ที่การกระทำทางกาย วาจาใจเท่านั้น การละเมิดศีลเป็นการนำไปสู่ความทุกข์ ความเสียหาย ความหายนะบรรดาพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย จึงไม่ละเมิดศีลโดยเด็ดขาด แม้จะต้องเสียชีวิต เพื่อรักษาศีลก็ย่อมทำได้ ตามที่พระบรมศาสดาได้ทรงตรัสสอนไว้ว่าให้สละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ สละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต สละชีวิตเพื่อรักษาคุณธรรมความดีงาม ท่านผู้ฟังครับ ศีลเป็นเครื่องพาจิตใจให้ไปสู่การปฏิบัติ การปฏิบัตินำพาจิตใจให้สู่การหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้ว การปฏิบัติก็ไม่จำเป็นต่อไป เหมือนกับยารักษาโรคที่มีความจำเป็นต่อคนไข้ แต่เมื่อคนไข้รับประทานยาจนหายจากโรคภัยไข้เจ็บแล้ว ยาก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป ฉันใดก็ฉันนั้น พระอรหันต์ทั้งหลายก็ไม่จำเป็นกับการภาวนา นั่งสมาธิเจริญปัญญาอีกต่อไป เพราะใจของท่านไม่ต้องอาศัยธรรมเหล่านี้แล้ว เพราะใจ เป็นปกติ มีศีลเป็นปกติเหมือนกับพวกเราที่มันรักษาศีลเจริญภาวนาไม่ได้ทำผิดศีลก็ถือว่ามีศีลเป็นปกติไม่ได้ฆ่าสัตว์ไม่ได้ลักทรัพย์ไม่ได้ประพฤติผิดในกามไม่ได้พูดปดไม่ได้เสพสุรายาเมา ตอนนี้ถือว่ามีศีลเหมือนกับพระอริยเจ้าต่างกันตรงที่ว่าหลังจากที่เราไม่มีศีล เราจะรักษาความเป็นปกติไม่ได้นิ่งเฉยเหมือนตอนที่รักษาศีลพอเห็นอะไรก็จะเกิดความโลภความอยากที่จะพาไปสู่การประพฤติผิดศีลเพราะเวลาอยากจะได้อะไรมากๆแล้วไม่สามารถหาได้ด้วยวิธีที่ถูกต้องก็จะต้องไปหามาด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้องนั่นเองคือทำผิดศีลไปฉ้อโกงไปลักขโมยนี้คือความแตกต่างของพวกเรา กับพระพุทธเจ้าพระอริยสาวกที่ไม่มีความอยากความต้องการอะไรเลยเพราะใจของท่านมีความอิ่มความพอใจอยู่ตลอดเวลาเห็นอะไรก็รู้สึกเฉยๆเหมือนกับคนที่กินข้าวอิ่มแล้วเห็นอาหารก็ไม่สนใจ ไม่อยากจะรับประทานฉันใด พระพุทธเจ้าและพระอริยสาวกทั้งหลายก็เป็นฉันนั้นหลังจากที่ได้รักษาศีลปฏิบัติธรรมจนจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ปราศจากกิเลสตัณหาความโลภโกรธหลงปราศจากความอยากต่างๆแล้วใจก็มีแต่ความสุขความอิ่มความพอใจ ไม่มีอะไรมาฉุดลากให้ไปทำผิดศีลธรรมจึงมีศีลบริสุทธิ์ท่านผู้ฟังครับการรักษาศีลที่แท้จริงจึงไม่ได้อยู่ที่กายและวาจาที่เป็นเพียงปลายเหตุทำตามคำสั่งของใจ ถ้าใจสั่งให้ทำดี กายวาจาก็ทำดีพูดดี ถ้าใจสั่งให้ทำไม่ดี ก็จะพูดไม่ดี ทำไม่ดี ใจจะคิดดีหรือไม่ดี ก็ขึ้นอยู่กับว่ามีกิเลสตัณหาหรือไม่ ถ้ามีก็จะพูดไม่ดี ทำไม่ดี เช่นเวลาโกรธขึ้นมา หน้าตาก็จะบูดเบี้ยว พูดจาไม่ดี ไม่สุภาพ หยาบคาย สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจ ความทุกข์ให้กับตนเองและผู้อื่น ผู้ที่รักษาศีลจึงมีอานิสงส์ 5 ประการคือ 1. ผู้มีศีลถึงพร้อมด้วยศีลแล้ว ย่อมเจริญด้วยโภคทรัพย์ มีความไม่ประมาทเป็นเหตุ 2. มีชื่อเสียงอันงามของผู้มีศีล ผู้ถึงพร้อมด้วยศีลย่อมฟุ้งขจรกระจายไป 3. ผู้มีศีลถึงพร้อมด้วยศีลจะเข้าสู่บริษัทหรือสมาคมใดๆ ย่อมเป็นผู้องอาจไม่เก้อเขิน 4. ผู้มีศีลถึงพร้อมด้วยศีลเป็นผู้ไม่หลงเมื่อเวลาตาย เมื่อตายไปแล้วก็ไม่หลงสติ 5. เมื่อแตกกายทำลายขันธ์ย่อมมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ฝากทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้ เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ